คุณผู้ชมคะขณะนี้กำลังมีเสียงสะท้อนปัญหาและข้อจำกัดในการบูรณะโบราณสถานโบสถ์โบราณในภาคอีสานนะคะอย่างเช่นวัดแจ้งที่จังหวัดชัยภูมิก็พบว่ามีปัญหาจากการฉาบปูนทาบผนังเดิมและทาสีโบสถ์เป็นสีชมพูนะคะทำให้ขณะนี้ในชุมชนกำลังตื่นตัวและร่วมกันระดมสมองว่าจะดึงหลายๆภาคส่วนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบูรณะโบราณสถานโบราณได้อย่างไรบ้างติดตามรายงานจากคุณไพฑูรย์ธุรพันธ์ค่ะ
สภาพหอแจกหรือศาลาการประเรียนอายุกว่า 100 ปีของวัดโพธาราม ตำบลดงบัง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ชำรุดทรุดโทรมอย่างที่เห็น อิฐและปูนถูกกระแสลม น้ำฝน และความเค็มกัดกร่อนใกล้สุดพัง แม้จะอยู่ในเขตพื้นที่โบราณสถานวัดโพธาราม แต่ก็ยังไม่ได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากร ศาลาการประเรียนหลังนี้ถูกสร้างหลังการสร้างสิมหรือพระอุโบสถเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ใกล้กัน พระอุโบสถสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมพื้นบ้านอีสาน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี 2545 และได้รับการบูรณะถึง 2 ครั้ง ส่วนการบูรณะศาลาการประเรียนทางวัดทราบเพียงว่ายังไม่มีงบประมาณ
ช่วงนั้นรู้สึกว่า กรมศิลป์ก็จะหางบประมาณช่วยหลังนี้ต่อ แต่ ติดตรงที่ว่างบประมาณมันไม่พอ เพราะว่าให้ช่างเขามาประเมินดูแล้ว ต้องใช้เงินหลายล้าน อย่างน้อยก็4 ล้านขึ้นไป4 ล้านหมายถึงว่า4 ล้านปรับภูมิทัศน์ทั้งหมดเลย ที่ได้คุยกัน เท่าแก่ที่เขารับผิดชอบในการบูรณะ เขาตีราคาประเมินไว้ นะหลังจากนั้นมาก็ได้ มีรู้สึกว่าจะมี เจ้าหน้าที่มาทำเรื่องเสนอเข้าไป ในงบอีกคนหนึ่งน่าจะทำเป็นหลังนี้อีกคนหนึ่งจะทำเป็นหลังนี้ แต่ว่างบประมาณได้ไม่พอ
ชาวบ้านบอกว่าโครงสร้างฐานรากของศาลาการประเรียนหลังนี้เดิมมีการแกะสลักเป็นรูปมารแบกปั้นที่งดงามเช่นเดียวกับพระบรมธาตุนาดูนแต่ถูกก่ออิฐและฉาบปูนทับไว้เมื่อหลายปีก่อนซึ่งทางวัดและชาวบ้านจำเป็นต้องซ่อมแซมเพื่อไม่ให้ศาลาทรุดพังเพราะต้องใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ปัจจุบันทางวัดได้ยื่นหนังสือไปยังสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาเพื่อขอให้เร่งรัดการบูรณะแต่ยังไม่มีคำตอบพระสงฆ์และผู้นำชุมชนจึงพยายามหาแนวทางการบูรณะโบราณสถานแห่งนี้โดยอาศัยความร่วมมือของหลายภาคส่วน
เพราะเคยมีคนเสนอมาว่าถ้าทำบูรณะหลังนี้ก็บอกว่าเขาจะหาอุปกรณ์มาให้ เขาจะให้เป็นอุปกรณ์ แต่มันก็ติดขัดอยู่ดีกับกรมนั่นแหละ ใช่ระเบียบของเขา นั่นแหละก็อยากถามว่าระเบียบนั้น ขอบเขตการทำงานของวัด ระหว่างหลังนี้กับหลังนี้เนี่ย อันหลังนี้ชาวบ้านทำได้หรือเปล่า แต่ยังไม่มั่นใจก็เลยไม่กล้าทำอะไร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆก็ไม่กล้า เพราะว่าไม่มั่นใจ
ข้อมูลจากสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา เผยให้เห็นแนวทางการบูรณะโบราณสถานในพื้นที่จังหวัดอีสานตอนล่าง ที่มีโบราณสถานกว่า 1,000 แห่งรอการบูรณะ โดยกรมศิลปากรจะจัดอันดับความสำคัญ กลุ่มปราสาทหินไว้ในอันดับแรก เพราะมีงบประมาณจำกัด ส่วนกลุ่มสิมหรือโบสถ์และศาลาโบราณในภาคอีสานตอนล่างที่มีทุกจังหวัด และอาจมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 100 แห่งยังอยู่ระหว่างการสำรวจ หากชุมชนหรือวัดต้องการบูรณะ โดยใช้งบประมาณของจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถเสนอโครงการพร้อมเขียนแบบเพื่อรับการพิจารณาจากกรมศิลปากรได้ โดยการบูรณะต้องทำในรูปแบบที่กรมศิลปากรอนุมัติ และมีช่างผู้ชำนาญจากกรมควบคุมงานเท่านั้น ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ไทย PBS รายงาน